การสร้างบ้านถือว่าเป็นการลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ การวางแผนให้ดีถือว่าสำคัญอย่างมาก วันนี้นายช่างจะมาบอก 5 สิ่งที่ควรวางแผนก่อนสร้างบ้าน เพื่อให้บ้านออกมาสวยงามตามที่เราต้องการ 1. เตรียมพื้นที่ ควรให้ความสำคัญกับการปรับพื้นที่ก่อนการก่อสร้าง ความสูงต่ำของพื้นที่บ้าน เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังเวลาฝนตก การระบายน้ำที่คล่องตัว 2. ดีไซน์ตัวบ้าน สิ่งที่ควรรู้คือ ความต้องการของเจ้าของบ้าน อยากได้บ้านขนาดเท่าไหร่ พื้นที่การใช้งานมีอะไรบ้าง จำนวนผู้อยู่อาศัย ดีไซน์บ้านที่ชอบ เพื่อให้สถาปนิกทีมนักออกแบบสามารถวางแผน ดีไซน์ได้ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด 3. งบประมาณที่ตั้งไว้ ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านควรวางแผน ตั้งแต่คิดจะสร้างบ้าน แต่ก็อาจจะเกิดการกำหนดได้ไม่ครอบคลุม ว่าต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง นายช่างเรามีวิศวกรที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำตั้งแต่วันแรกที่คิดจะสร้างบ้าน สำรวจพื้นที่คำนวณค่าใช้จ่าย พร้อมดูแลให้อุ่นใจ เพื่อให้การตัดสินใจคุ้มค่ากับที่จ่ายไปอย่างแน่นอน 4. การก่อสร้างที่อุ่นใจ ขั้นตอนการก่อสร้างดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากที่สุด เพราะมีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย ทีมช่างทีมนักออกแบบ วิศวกรโครงสร้าง วิศวกรไฟฟ้า รวมไปถึงการขออนุญาตก่อสร้างที่ถูกต้อง เจ้าของบ้านจึงควรมีที่ปรึกษาที่ทำให้อุ่นใจ นายช่างพร้อมดูแล เพื่อจัดการเรื่องยุ่งยากในการสร้างบ้าน เป็นความอุ่นใจเรียบร้อยในทุกขั้นตอนของการสร้างบ้าน 5. วัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน นอกจากความสวยงาม ยังต้องคำนึงถึงความแข็งแรงทนทาน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องได้มาตรฐาน นายช่างเป็นผู้ให้บริการเรื่องบ้านภายใต้การดูแลของ Dohome อาณาจักรค้าส่งค้าปลีกสินค้ากลุ่มวัสดุก่อสร้างซ่อมแซมตกแต่งที่มีสินค้าให้เลือกสรรมากมาย ให้เจ้าของบ้านมั่นใจ ว่าจะได้วัสดุอุปกรณ์ที่มีราคาสมเหตุสมผลและดีตรงตามความต้องการอย่างแน่นอน สร้างบ้านให้เหมาะกับคุณ นายช่างพร้อมดูแล บ้านทั้งหลังให้นายช่างสร้างให้ เรามีสถาปนิกวิชาชีพคอยดูแลออกแบบเป็นทีมวิศวกรคอยให้คำปรึกษา ให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ว่าจะได้รับงานบริการที่มีคุณภาพ รับประกันงานบริการโดยทีมช่างจาก Dohome ควบคุมดูแลโดยทีมวิศวกรมืออาชีพ พบกับโปรโมชั่นและบริการดีๆจากนายช่าง ได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือที่ Dohome ToGo ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ โทร 1746 กด 6 นายช่าง ครบทุกงานสร้างตัวจริง เรื่องงานช่าง